ล้างหน้าด้วยน้ำเย็นใครๆก็ว่าดีแล้วจะดีจริงหรือไม่ ใครที่อยากจะรู้ว่าล้างหน้าด้วยน้ำเย็นนั้นดียังไง มาดูคำตอบกันเลยนะครับ หนึ่งก็คือช่วยกระชับรูขุมขน น้ำเย็นนั้นนอกจากจะช่วยทำให้ผิวหน้ารู้สึกสดชื่นแล้ว ประโยชน์เด่นๆอีกอย่างก็คือสามารถช่วยทำให้ผิวหน้าเต่งตึง และรูขุมขนกระชับขึ้นได้อีกด้วยนั่นเองนะครับ เนื่องจากอุณหภูมิของน้ำที่เย็นจะช่วยทำให้รูขุมขนบนผิวหน้าของคุณหดเล็กลง แต่ทั้งนี้ก็สามารถช่วยได้เพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะครับ เพราะหลังจากล้างหน้าไปแล้วถึงแม้รูขุมขนจะกระชับก็ตาม แต่ถ้าหากว่าระหว่างวันผิวหน้าต้องเผชิญกับอากาศร้อนๆก็สามารถทำให้รูขุมขนขยายกว้างขึ้นได้ ซึ่งขึ้นอยู่กับปัจจัยและสภาพแวดล้อมต่างๆด้วยนั่นเองนะครับ ดังนั้นการล้างหน้าด้วยน้ำเย็นจึงไม่สามารถช่วยให้รูขุมขนเล็กลงได้ตลอดไปนั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้หลายคนมักเข้าใจผิดกันอยู่บ่อยๆ แต่ถึงอย่างนั้นถ้าหากว่าล้างหน้าด้วยน้ำเย็นอย่างสม่ำเสมอ รูขุมขนก็จะคอยกระชับอยู่สม่ำเสมอนั่นเอง 2 ก็คือช่วยลดสิวสำหรับคุณสาวๆที่มีปัญหาเรื่องสิวอักเสบสิวหนองหรือว่าสิวผด รวมไปถึงคนที่มีรอยแดงหลังจากกดสิวใหม่ๆ น้ำเย็นนั้นจะช่วยทำให้สิวยุบลงได้อย่างง่าย และรอยแดงต่างๆ ก็จะหายไปได้อย่างรวดเร็วเช่นกันนะครับ เนื่องจากน้ำเย็นจะช่วยไปลดอุณหภูมิของผิวทำให้อาการอักเสบต่างๆ ลดลงได้นั่นเองนะครับ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับขั้นตอนการทำความสะอาดใบหน้าของคุณอีกด้วย ถ้าหากคุณทำถูกขั้นตอนและสะอาด นอกจากสิวจะหายแล้วก็ยังจะช่วยป้องกันสิวใหม่ที่จะเกิดขึ้นได้อีกด้วยนั่นเองนะครับ 3 ก็คือช่วยลดความมันบนใบหน้า เนื่องจากการล้างหน้าด้วยน้ำเย็นนั้นทำให้รูขุมขนกระชับขึ้น จึงส่งผลทำให้น้ำมันบนใบหน้าออกมาน้อยลงนั่นเองนะครับ ดังนั้นระหว่างวันหน้าก็จะไม่ค่อยมัน ทั้งนี้สำหรับใครที่หน้ามันมากๆ ขอแนะนำให้ล้างหน้าด้วยน้ำเย็นทุกเช้าเย็น หากทำเป็นประจำก็จะช่วยลดความมันบนใบหน้าของคุณให้ค่อยๆน้อยลงได้นั่นเองนะครับ 4 ก็คือช่วยให้ผิวหน้าเรียบเนียนและกระจ่างใส การใช้น้ำเย็นล้างหน้าจะทำให้เลือดบริเวณหน้าไหลเวียนได้ดี และหากเลือดไหลเวียนได้ดี ก็จะช่วยส่งผลให้ผิวหน้าของคุณดูเปล่งปลั่งสดใส อีกทั้งยังช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้กับผิวทำให้ผิวไม่แห้งตึงนั่นเองนะครับ รวมไปถึงเมื่อรูขุมขนกระชับขึ้นก็จะส่งผลให้ผิวหน้าของคุณดูเรียบเนียนมากขึ้นกว่าเดิม อีกทั้งยังช่วยลดและป้องกันริ้วรอยต่างๆ บนใบหน้าของคุณได้นั่นเองนะครับ 5 ก็คือช่วยให้แต่งหน้าได้เนียนและเครื่องสำอางติดทนนานได้อีกด้วย เนื่องจากเมื่อคุณล้างหน้าด้วยน้ำเย็นแล้ว ผิวก็จะกระชับเรียบเนียนและเต่งตึง ดังนั้นถ้าหากล้างหน้าเสร็จใหม่ๆ แล้วมาแต่งหน้าจะทำให้การแต่งหน้านั้นง่ายมากขึ้น อย่างเช่น ลงรองพื้นได้เนียนกริบเกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบ นอกจากนี้แล้วยังทำให้เครื่องสำอางติดทนนานได้ทั้งวันอีกด้วยนะครับ เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว เห็นทีคุณคงจะต้องเปลี่ยนจากล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นมาล้างหน้าด้วยน้ำเย็นกันดูแล้วนะครับ แต่น้ำเย็นในที่นี้ก็ควรจะเป็นน้ำเย็นในอุณหภูมิห้องปกตินะครับ ไม่ควรใช้น้ำเย็นจัดจากตู้เย็น เพราะจะทำให้ผิวเสียสมดุลได้นั่นเอง รับรองได้ว่าถ้าทำตามนี้แล้ว คุณจะได้รู้แน่นอนว่าการล้างหน้าด้วยน้ำเย็นนั้นจะสามารถช่วยให้ผิวหน้าดีขึ้นได้ขนาดไหน และเมื่อคุณได้ความรู้ดีๆ จากการล้างหน้าด้วยน้ำเย็น แล้วผมก็ขอให้คุณกดไลค์กดแชร์และก็ติดตามช่อง YouTube นี้ไว้ด้วยนะครับ และขอให้คุณกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับแห่งความสวยในครั้งต่อไป ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณมีแต่รอยยิ้มนะครับ สวัสดีครับ